ตรการสวมหน้ากากอนามัย ครูนักเรียนบุคลากร และผู้ที่มาติดต่อราชการภายในโรงเรียน
เนี่ย
ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน ห้า มาตรการการล้างมือ
แชร์ยังไง
นักเรียนล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน
แชร์อย่างนี้
ในช่วงเช้า และล้างมือบ่อยๆ หลังจากทำกิจกรรมในโรงเรียน
เสียง
มาตรการการล้างมือ
แชร์
นักเรียนล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน
หก
ไปหน้าเฟซพี่เลย
ในช่วงเช้า
มาตรการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส
และล้างมือบ่อยๆ
ไม่ได้
ได้ได้ลองเลย
หลังจากทำกิจกรรมในโรงเรียน
โรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์จากองค์การ
มาตรการการ
คือเราอยากรู้
บริหารส่วนตำบล
ล้างมือ
แชร์ไปได้เลยไม่เป็นไรหรอก
พระแก้ว มาฉีดพ่นยา
นักเรียนล้างมือก่อนเข้า
ในเฟซบุ๊กพี่อะแชร์
ฆ่าเชื้อตาม
โรงเรียน
ให้คนเห็นไปเลยจะได้รู้ว่า
พื้นห้องต่าง
มาตรการทำความ
ไม่
ๆจน
สะอาดและ
ได้
ครบทุกพื้นที่
ล้างผิวสัมผัส
ไม่ได้
ได้ได้ลองเลย
หลังจากโรงเรียนได้รับการอนุเคราะห์
และทุกๆวัน กำหนดให้นักเรียนทำความสะอาด
จากองค์การบริหาร
คือเราอยากแล้วพี่
ห้องเรียน
ส่วนตำบลพระแก้ว
เห็นได้ไหม
เขตพื้นที่รับ
มาฉีด
หน้าเฟซพี่
ผิดชอบ
พ่นยาฆ่าเชื้อ
ในเฟซบุ๊กพี่อะแต่เราห้าม
และลาน
ตาม
พูดใช่ไหม
กิจกรรม
พื้นห้องต่างๆทำความสะอาดครบทุกพื้นที่
ใช่เสียงเข้าไป
ได้ได้ลองเลย
หลังจากและทุกๆวัน
เจ็ด
กำหนดให้นักเรียนทำความสะอาดห้องเรียน
มาตรการในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง
แล้วพี่เห็นได้ไหม
พื้นที่รับผิดชอบ
ในการเข้าแถวเคารพธงชาติ
และลานกิจกรรม ทำความสะอาดครบทุกพื้นที่
กำหนดให้นักเรียนยืนห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร
และทุกๆวัน
และลดเวลาการทำกิจกรรมให้สั้นลง
กำหนดให้มาตรการในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงพื้นที่รับผิดชอบในการเข้าแถวเคารพธงชาติ
ต้องเข้าไปดู
แปด
พี่ไม่เห็นอะไรเลย
กำหนดให้นักเรียนยืนห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร
มาตรการลดความแออัด ระหว่างการทำกิจกรรม
และลดเวลาการทำกิจกรรม
นี่เหรอ
โรงเรียนงดกิจกรรมรวมกลุ่ม
ให้สั้นลงกิจกรรมหน้าเสาธง
ที่มีคนจำนวนมาก
ในการเข้าแถวเคารพธงชาติ
กีฬาที่มีการปะทะ
พี่ไม่เห็นอะไรเลย
มาตรการลดความแออัดระหว่างการทำกิจกรรมเวลาการ
กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ จัดเท่าที่จำเป็น และอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนด
โรงเรียนงดกิจกรรมรวมกลุ่ม ที่มีคนจำนวนมาก กีฬาที่มีการปะทะ
เก้า
พี่ไม่เห็นอะไรเลย
มาตรการกิจกรรมวันสำคัญต่างๆจัดเท่าที่จำเป็น
มาตรการลดความแออัดภายในโรงอาหาร
และอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดที่มีคนจำนวนมาก
โรงเรียนได้กำหนดการรับประทานอาหารกลางวันเป็นสองช่วง ม.ต้น
กีฬาที่มีการปะทะ
เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึงสิบสองจุดหนึ่งศูนย์นาฬิกา
มาตรการลดความแออัดภายในโรงอาหารที่จำเป็น
ม.ปลาย
และโรงเรียนได้กำหนดการรับประทานอาหารกลางวันเป็นสองช่วง
เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบสองจุดห้าศูนย์นาฬิกา
มต้น เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดหนึ่งศูนย์นาฬิกา
กลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนพระแก้ววิทยา
มปลาย เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดห้าศูนย์ นาฬิกา
ด้วยความห่วงใยในบุตรหลานของท่าน
สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึงสิบสองบริหารทั่วไป
โรงเรียนได้กำหนดมาตรการปฏิบัติตน
โรงเรียนพระแก้ววิทยาเวลา
เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
สิบสองจุดศูนย์ศูนย์
ดังนี้
ถึง สิบสองจุดห้าศูนย์ นาฬิกา
ด้วยความห่วงใยในบุตรหลานของท่าน โรงเรียนได้กำหนดมาตรการปฏิบัติตน
โรงเรียนพระแก้ว
เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
สิบสองจุดศูนย์
ดังนี้
ถึง สิบสองจุดห้าศูนย์ นาฬิกา
ด้วยความห่วงใยในบุตรหลานของท่าน โรงเรียนได้กำหนดมาตรการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้
ไม่
ด้วยความห่วงใยในบุตรหลานของท่าน โรงเรียนได้กำหนดมาตรการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้
สิบสองจุดห้าศูนย์ นาฬิกาด้วยความห่วงใยในบุตรหลานของท่าน โรงเรียนได้กำหนดมาตรการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้